Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนนะครับ อัปเดตหนังใหม่นะครับ ทาง True ID สัปดาห์นี้เตรียมตัวพบกับภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ยุคใหม่อย่าง Father of the Bride ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายอมตะเป็นเรื่องราวความรักของครอบครัวครับบิลลี่ที่รับบทโดยแอนดี้กอร์เซียและอิงกริชที่รับบทโดยกลอเรียเอสเตฟานสองสามีภรรยาที่แต่งงานอยู่กินกันมานาน รู้สึกประหลาดใจครับ เมื่อโซเฟียที่รับบทโดยเอเดรียอาร์โจนาลูกสาวคนโตของพวกเขากำลังจะกลับมาเยี่ยมบ้านที่ไมอามีแถมยังประกาศว่าเธอเนี่ยมีแฟนใหม่ชื่ออาดาน ซึ่งรับบทโดยดิเอโกโบเนตาที่เป็นคู่หมั้นของเธอ ก่อนที่จะย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเม็กซิโก และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องวุ่นๆในการเตรียมงานแต่งงานที่กลายเป็นศึกแย่งกันกุมตำแหน่งพ่องานครับ ศึกชิงศักดิ์ศรีการปะทะความแตกแยกระหว่างเจเนเรชันวัฒนธรรม ประเพณี ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวกำลังจะถูกทดสอบ โดยมีว่าที่บ่าวสาวเป็นตัวกลาง การเตรียมงานแต่งสุดป่วนจะเป็นยังไงเนี่ยติดตามกันได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้ทาง True ID ครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับ V ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.